สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับดิฉันมุกธนิการมณีขาวใน EEC Focus เช่นเคยค่ะ ปีนี้ถือว่าท้าทายมากๆสำหรับหลายๆภาคส่วนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชนรวมถึงภาครัฐด้วย แต่โอกาสก็ยังมีสำหรับ EEC ค่ะ โดยเฉพาะโอกาสการเชื่อมโยงด้านการค้าการลงทุนกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชาแล้วก็เวียดนาม ผ่านโครงการที่ชื่อว่า CVTEC นะคะ วันนี้จะให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพรวมว่าโครงการ CVTEC ที่ว่านี้คืออะไร มีการเชื่อมโยงจังหวัดไหนบ้าง รวมถึงคนที่อยู่ในพื้นที่ EEC เขาจะได้ประโยชน์อะไรจากโครงการนี้บ้าง อยากให้ติดตามพร้อมๆกันค่ะ
CVTEC ย่อมาจาก Cambodia เวียดนาม Thailand Economic Corridor เป็นความร่วมมือระเบียงเศรษฐกิจทางทะเลของกัมพูชา เวียดนาม ไทย หรือระเบียงเศรษฐกิจชายฝั่งด้านใต้ค่ะ เพื่อทำแผนความร่วมมือเชื่อมโยงการค้าการลงทุน โลจิสติกส์ การท่องเที่ยวและไมซ์เข้าด้วยกัน ในพื้นที่ยุทธศาสตร์แนวชายฝั่งทะเลของทั้ง 3 ประเทศ โดยมีพื้นที่ครอบคลุมตั้งแต่จังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราดของไทย ต่อไปยังจังหวัดเกาะกง สีหนุวิล กำปอด แกบของกัมพูชา และจังหวัดเกียนยางและก่าเมาของเวียดนาม ซึ่งที่ผ่านมาได้เริ่มผลักดันโครงการตั้งแต่ปี 2561 มีความคืบหน้าเรื่อยมาค่ะ อย่างในปี 2563 มีการผลักดันยุทธศาสตร์และแผนความร่วมมือเชื่อมโยงระเบียงเศรษฐกิจชายฝั่งด้านใต้ มุ่งเน้นการผลักดันให้เกิดความร่วมมือ หรือการดำเนินการที่เป็นผลประโยชน์ต่อทั้ง 3 ประเทศ ในกรอบระเบียบเศรษฐกิจชายฝั่งด้านใต้ ครอบคลุม 5 ด้านหลักๆด้วยกันค่ะ ด้านที่ 1 คือโลจิสติกส์ โดยผลักดันให้เกิดความเชื่อมโยงเส้นทางคมนาคมระหว่าง 3 ประเทศให้เป็นไปโดยสะดวก เอื้อต่อการคมนาคมทั้งการขนส่งทางบก ทางทะเลและอากาศ รวมทั้งการขนส่งคนและขนส่งสินค้าระหว่างกันและกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการผลักดันให้เกิดการเดินเรือชายฝั่ง อำนวยความสะดวกการขนส่งข้ามชายแดน และการเชื่อมโยงเส้นทางคมนาคมจากสถานีขนส่ง ท่าอากาศยาน ท่าเรือ กับพื้นที่หลักและแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ด้านที่ 2 คือด้านการท่องเที่ยว เป็นการผลักดันให้การท่องเที่ยวตามแนวระเบียงเศรษฐกิจชายฝั่งด้านใต้ เป็นเส้นทางการท่องเที่ยวหลักแห่งใหม่ในอนุภูมิภาคค่ะ และสร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการในพื้นที่ โดยให้นักท่องเที่ยวสามารถเที่ยวใน 3 ประเทศได้ในการเดินทางครั้งเดียว 3 คือด้านไมซ์ โดยผลักดันให้เกิดการรับรู้ความสำคัญของไมซ์ การใช้กิจกรรมไมซ์ให้เป็นองค์ประกอบสำคัญในการยกระดับเมือง ยกระดับมาตรฐานและคุณภาพการบริการบุคลากรด้านไมซ์ เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มนั่นเองค่ะ ด้านที่ 4 คือด้านการค้า โดยส่งเสริมและผลักดันให้เกิดมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจ ผ่านการค้าชายแดนและการค้าผ่านแดนของ 3 ประเทศ ทั้งจัดกิจกรรมส่งเสริมด้านการค้าชายแดน และการอำนวยความสะดวก พัฒนาประสิทธิภาพด้านการขนส่งและเชื่อมโยง และด้านที่ 5 ด้านการลงทุน โดยส่งเสริมให้เกิดการลงทุนในพื้นที่แนวระเบียงเศรษฐกิจชายฝั่งด้านใต้มากขึ้น ทั้งการลงทุนระหว่างกันของไทย กัมพูชา และเวียดนาม เพื่อยกระดับการพัฒนา สร้างมูลค่าเพิ่มให้แก่อุตสาหกรรมเป้าหมายและอุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่อง และอย่างที่กล่าวไปก่อนหน้านี้ค่ะว่า พื้นที่ยุทธศาสตร์แนวชายฝั่งทะเลภายใต้ความร่วมมือนี้ อยู่ในทั้ง 3 ประเทศตั้งแต่ชลบุรีในไทย ยาวจนถึงจังหวัดกาเมาของเวียดนาม ดังนั้นศักยภาพของแต่ละพื้นที่จะเป็นอย่างไร เราไปพูดคุยกับดร.ผุสดีพลสารัม ผอ.ศูนย์ยุทธศาสตร์ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ถึงรายละเอียดในเรื่องนี้กันค่ะ อาจารย์ขาเล่าให้ฟังถึงที่มาที่ไปในการทำโครงการ CVTEC หน่อยค่ะ
พอได้ค่ะ ก่อนอื่นขอเล่าให้ฟังนิดนึงว่า CVTEC นะคะมันย่อมาจากชื่อ 3 ประเทศนะคะก็คือ Cambodia เวียดนาม แล้วก็ประเทศไทย ส่วน EC หรือ Tech เนี่ยนะคะก็ย่อมาจากคำว่า Economic Corridor ค่ะก็คือกรอบความร่วมมือของประเทศ
อือหือ
เวียดนามกัมพูชาแล้วก็ไทยแลนด์ถามว่าร่วมมือเกี่ยวกับอะไรก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการค้าการลงทุนนะคะแต่เราก็พบว่าการท่องเที่ยวและเรื่องของโลจิสติกส์ก็สำคัญ
อื
CVTEC เนี่ยก่อตั้งตั้งแต่ปี
ม
2561 นะคะเป็นลักษณะของความร่วมมือก่อน
ค่ะ
โดยความร่วมมือระหว่างทางสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยเป็นตัวตั้ง ผ่านทางสภาธุรกิจไทยกัมพูชาค่ะเราไปเยือนประเทศเวียดนามโดยมองว่าตอนนั้นเวียดนามเศรษฐกิจกำลังดีมากไปคุยกันที่หมู่เกาะฟูกัวพอปี
อือหือ อืม
62 นะคะปีถัดมาเนี่ยก็มีการเยือนกันอีกรอบหนึ่งแต่ว่าเป็นลักษณะของการเดินทางท่องเที่ยว
อือหือ
เพื่อจะดูว่าการสำรวจเส้นทางเนี่ยเราต้องการสร้างความแตกต่างคือทางน้ำ
อืม
ทางทะเลอะค่ะโดยเชื่อมโยงระหว่างไทยแต่มันก็ต้องผ่านกัมพูชาแล้วก็เวียดนามก็เลยเป็นความร่วมมือศักยภาพโดยรวมนะคะภาพรวมเนี่ยเนื่องจากเป็นจังหวัดที่ติดชายทะเลศักยภาพคล้ายๆกันนะคะในเรื่องของการท่องเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็เรื่องของการปลูกพืชค่ะ
อืม
ยกตัวอย่างนะคะเช่นชลบุรีก็จะมีชื่อเรื่องของอาหารทะเลเรื่องของการท่องเที่ยวเป็นจุดรวมของการท่องเที่ยวรวมทั้งด้านของผลิตภัณฑ์ทางด้านผลไม้ด้วยนะคะ
ค่ะ อือหือ
ระยองเราก็ยังนึกถึงเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ เราจะพบถึงเรื่องเกาะเสม็ดนะคะหาดแม่ลำพึง บ้านเพแล้วก็เรื่องของเกษตรอันนี้เป็นศักยภาพที่เรามองนะคะเราไม่ได้รวมไปถึงพวกนิคมอุตสาหกรรมที่เป็นแหล่งลงทุนจันทบุรีก็ถามทางหอการค้าจังหวัดจันทบุรีก็เพราะว่าพลอยอัญมณีก็ยังมีบ้างนะคะแล้วก็ในเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติเช่นเขาคิชกูฏน้ำตกสอยดาวส่วนจังหวัดตราดเป็นจังหวัดเล็กๆนะคะที่อยู่ติดพรมแดนกับทางกัมพูชาก็
อือหือ อื ม
ตราดก็บอกว่าเราก็มีแหล่งท่องเที่ยวทุกคนอาจจะคงรู้จักก็คือเกาะช้าง
ค่ะ
เกาะช้างเกาะหมากเกาะกูดค่ะจังหวัดตราดเนี่ยเรามีชายแดนติดกับจังหวัดเกาะกงซึ่งเกาะกงเนี่ยมีนิคมอุตสาหกรรมชายแดนอยู่แล้วนะคะซึ่งเป็นมีนักลงทุนจากเกาหลีจากญี่ปุ่นไปลงทุนมาก
อือหือ
เกาะกงเนี่ยจุดเด่นก็คือมีแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญนะคะ แล้วก็มี <laughs> อาจจะเรียกว่าคนไทยอาจจะสนใจเรื่องร้านค้าปลอดภาษี แล้วก็เรื่องของการท่องเที่ยวที่แบบต้องท้าทายหน่อย
อืม ค่ะ
จากนั้นจากเกาะกงเชื่อมไปที่สีหนุวิลสีหนุวิลเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวเดิม แต่ปัจจุบันเนี้ยมีการลงทุนจากจีนโครงการเยอะมากนะคะ
อือฮึ
ในเรื่องของโรงแรมที่พัก แต่ว่าที่เด่นๆเขาบอกเลยนะคะเขาก็มีเรื่องเกาะรง
อืม
เกาะซัมเลิง รวมทั้งเรื่องของตัวพื้นที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ ส่วนเวียดนามเนี่ยเขาต้องการชูจังหวัดของเขาก็คือจังหวัดเกียนยางนะคะก็คงได้เคยได้ยินหมู่เกาะฟูกัว
อือฮึ ค่ะ
ที่ทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ แต่ว่าเขาก็มีจุดเด่นในเรื่องของพืชสินค้าทางทะเลด้วย เรียกว่าเช่นน้ำปลาเงาะมังคุดเขาปลูกได้คล้ายๆเรา แล้วเราจะพบเลยว่าจุดเด่นหรือศักยภาพก็คือในเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวทางทะเล
อือฮึ อ
ธรรมชาติที่สวยงาม
ืม
แล้วก็อาหารประมงกับพืชที่ผักผลไม้ที่คล้ายๆกับไทย การเชื่อมโยงโดยธรรมชาตินะคะ เราจะเชื่อมโยงกันผ่านทางเรือประมงชายฝั่ง แล้วก็อาจจะเป็นเรือที่ขนส่งสินค้าระหว่างประเทศ แต่ว่ามันเป็นลักษณะของท่าเรือเอกชนนะคะ
อือฮึ
แล้วก็เชื่อมโยงโดยทางรถยนต์ ทางถนนนะคะ ทางด้านของทางเครื่องบินเนี่ยทั้ง3ประเทศเราก็มีสนามบินอยู่นะคะแต่ว่าเชื่อมโยงเนี่ยยังไม่มีประสิทธิภาพหรือยังไม่ได้ตั้งเป้ากันเท่าไหร่นะสินค้าผักผลไม้จากประเทศไทยค่ะเป็นที่นิยมในเวียดนามมาก
อือฮึ อืม ค่ะ อือฮึ
เช่นลำไยเงาะมังคุดนะคะ รวมทั้งทุเรียนด้วย แต่ณปัจจุบันเนี่ยเขาก็เริ่มมีการปลูกของเขาเองด้วย
อืม
แต่ว่าที่น่าสนใจคือประเทศที่3ไม่ใช่กลุ่มประเทศเพื่อนบ้าน กลายเป็นจีนที่นิยมสินค้าผลไม้จากประเทศไทย ก็เลย
อืม
มีแนวคิดกันว่าเอ๊ะสามประเทศนี้ถ้าเราร่วมมือกันนะคะและโดยเฉพาะไทยเนี่ยเราน่าจะมีการเดินเรือชายฝั่งเพื่อจะขนสินค้าผลไม้ค่ะแทนที่เราจะขนผ่านทางเหนือคือผ่านไปทางลาว
อือฮึ อือฮึ
หรือผ่านทะลุไปทางเวียดนามทางโน้นโดยทางขนส่งรถยนต์ผ่านทางเรือดีไหมค่ะ
อือฮึ
ก็เลย
อืม
มองว่าศักยภาพเนี่ยน่าจะมี
จะเห็นได้เลยล่ะค่ะว่าในแต่ละพื้นที่มีศักยภาพมากมาย อย่างในพื้นที่ EEC และภาคตะวันออกของไทย เป็นพื้นที่ที่มี GDP สูงที่สุดในไทย ส่วนสีหนุวิลก็เป็นเมืองท่า เป็นเมืองท่องเที่ยวที่สำคัญของกัมพูชา และมีอัตราการเติบโตที่สูงมาก ณ วันนี้มีนักลงทุนจากจีนเข้ามาลงทุนเป็นจำนวนมากเลยค่ะ ขณะที่มองมาพื้นที่ภาคใต้ของเวียดนาม เป็นสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขงที่มีความอุดมสมบูรณ์ และเป็นพื้นที่เศรษฐกิจที่สำคัญของเวียดนามด้วย เพราะฉะนั้นหากเชื่อมโยง 3 พื้นที่เข้าด้วยกัน ก็จะสามารถขยายการค้า การลงทุน และการท่องเที่ยวได้อีกมหาศาลค่ะ ซึ่งการเชื่อมโยงที่ว่านี้ก็มีทั้งทางบก ทางน้ำ และอากาศใน 10 จังหวัด การเชื่อมโยงเส้นทางบกก็คือเส้นทาง R10 ไทย กัมพูชา เวียดนาม ที่พัฒนาไปแล้ว และเส้นทางน้ำที่จะมีขึ้น คือเส้นทางการเดินเรือชายฝั่ง และหนึ่งในเหตุผลสำคัญที่เราจำเป็นต้องพัฒนาการขนส่งทางน้ำ เพราะการขนส่งทางน้ำนั้นสามารถลดต้นทุนการขนส่งได้ค่ะ โดยเฉพาะสินค้าหนักๆ อย่างผลไม้ในจังหวัดต่างๆ ถ้าหากทำได้ก็จะช่วยย่นระยะเวลาการขนส่งสินค้า จากไทยไปจีน หรือแม้แต่ไทยไปญี่ปุ่นได้ด้วยค่ะ
ในช่วงนี้เราเห็นภาพกันแล้วนะคะว่าแต่ละจังหวัดภายใต้โครงการ CVTEC มีที่ไหนบ้าง แต่ละพื้นที่ก็จะมีศักยภาพแตกต่างกันออกไป แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่คล้ายคลึงกันก็คือ ความเป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยวเป็นเมืองชายฝั่งทะเลนั่นเองค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้คุณผู้ชมเราพักกันก่อนครู่เดียว ส่วนช่วงหน้ามาดูกันต่อนะคะ ว่าเอ๊ะคนในพื้นที่ EEC จะได้ประโยชน์อะไรจากโครงการนี้บ้าง และควรจะต้องปรับตัวอย่างไรค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ EEC Focus ค่ะ ยังคงพูดถึงโครงการใหญ่อย่าง CVTEC นะคะ ที่มี 10 จังหวัดอยู่ใน 3 ประเทศทั้งไทย กัมพูชา แล้วก็เวียดนามด้วย ซึ่งสิ่งหนึ่งที่เราเห็นก็คือการเชื่อมโยงด้านโลจิสติกส์ทั้งทางบกและน้ำระหว่างกันค่ะ นี่แหละคุณผู้ชมคือโอกาสสำหรับคนที่อยู่ในแต่ละจังหวัดนะคะ ช่วงนี้คุยกับอาจารย์พงศรีกันต่อค่ะ แล้วดูสิว่าคนในพื้นที่ EEC ซึ่งก็อยู่ในส่วนหนึ่งของ CVTEC เนี่ยเขาจะได้ประโยชน์อะไรจากโครงการนี้บ้างค่ะ
ปีนี้ปี 64 เนี่ยเราจะเห็นความคืบหน้าอะไรจาก CVTEC บ้างคะอาจารย์
ความคืบหน้าของโครงการถ้าพูดตามแผนยุทธศาสตร์ที่เราวางไว้นะคะ โดยทางสสปนเนี่ยมีโครงการว่าอยากจะมีการให้แต่ละจังหวัดเอาเฉพาะในฝั่งไทยก่อนนะคะ เราอาจจะไม่ไปก้าวล่วงกับทางประเทศเพื่อนบ้าน
ค่ะ
อยากให้ทางฝั่งไทยเนี่ยโดยเฉพาะจังหวัดแต่ละจังหวัดเนี่ยได้ตั้งตัวแทนหรือบุคลากรขึ้นมาเป็นคณะกรรมการ เพื่อจะมีการเผยแพร่หรือประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการจัดประชุมสัมมนา เพื่อจะเป็นสื่อกลางทั้งระหว่างประเทศไทยเองใน
อืม
4 จังหวัด แล้วก็กับประเทศเพื่อนบ้าน ในเรื่องของโครงการที่เราเสนอไปแล้วบอกว่าถ้าทำได้เนี่ยคืออยากจะให้มีการเซ็นสัญญาเกี่ยวกับเรื่องของการแล่นเรือชายฝั่ง ระหว่าง 3 ประเทศ
อืม ค่ะ
หรือถ้าเกิดทำไม่ได้ก็คือ 2 ประเทศก่อนก็ได้
อือฮึ
อาจจะเป็นไทยกับกัมพูชาไทยกับเวียดนาม เพราะว่าถ้าเรามีการเดินเรือชายฝั่งเพื่อการขนส่งสินค้าแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้การขนส่งเลื่อนไหล
อือฮึ
นะคะที่ถามว่าโครงการที่เราเสนอไปจะเป็นไปได้ไหมก็ตอนนี้ต้นปีอาจจะยังบอกอะไรไม่ได้แต่ถ้าวัคซีนมานะคะ เรามีความเชื่อมั่นระหว่างกันอาจจะมีโครงการอะไรที่ในเชิงปฏิบัติได้สิ่งที่เราน่าจะทำได้ต่อไปก็คือการประชุมเพื่อแลกเปลี่ยนอัปเดตข้อมูลข่าวสารระหว่างกัน
อือฮึ
ซึ่งเราเสนอไว้นะคะบอกว่าเขาก็ทางสองประเทศคือกัมพูชากับเวียดนามเขาก็บอกว่ายินดีโดยเฉพาะในเรื่องของมาตรการด้านสาธารณสุข
อืม
เพราะว่าถ้าเราช่วยร่วมมือกันระหว่างประเทศเนี่ยเราจะพบเลยนะคะว่าทั้งกัมพูชาและเวียดนามมีสถิติการระบาดของโควิดที่นำเสนอให้สากลทราบเนี่ยน้อยกว่าไทยเยอะมาก
อือฮึ
แสดงว่าเขามีมาตรการที่ดี หรือเราก็อาจจะมีมาตรการที่ดีในระดับหนึ่งแล้วมาแลกเปลี่ยนและช่วยกัน อาจจะทำเป็นเรื่องของพื้นที่เรียกว่า state quarantine ของระหว่างประเทศก็ได้ เราต้องยอมรับว่าถึงแม้ว่ามันจะมีเรื่องของ สถานการณ์ควบคุมพื้นที่นะคะ แต่ว่าประชากรหรือประชาชนก็ยังไปมาหาสู่กัน
ค่ะ
สินค้าก็ต้องเคลื่อนย้ายระหว่างกัน
เหมือนเป็นอีกหนึ่งภารกิจพิเศษที่เพิ่มขึ้นมาเลยนะคะภายใต้สถานการณ์แบบนี้เนี่ย
ใช่ค่ะ และยิ่งถ้าเราร่วมมือกันด้านสาธารณสุขพวกนี้นะคะ จะสร้างความเชื่อมั่นในกลุ่มอาเซียน แล้วก็ประเทศที่เขาสนใจอาจจะมาทำการค้าการลงทุน
ทีนี้ถามอาจารย์เพิ่มเติมถึงตัวการเชื่อมโยงทางเรือที่อาจารย์บอกเนี่ยนะคะคือมันมาคู่กันเลยใช่ไหมคะอาจารย์ทั้งเรื่องของการค้าแล้วก็ภาคการท่องเที่ยวด้วยเนี่ยค่ะ
ใช่ค่ะ คือวัตถุประสงค์หลักของ CVTEC ตอนแรกเลยนะคะ อยากให้มีสร้างความแตกต่าง เพราะว่ามันจะลิงก์ไปถึงระเบียงเศรษฐกิจที่เราเคยได้ยินเรื่องของ GMA Great แม่โขง Sub-Region นะคะ ของ part เนี้ยจะเป็น part ของ Southern Economic Corridor แล้วเราบอกว่า เอ้ย ถ้าเราทำได้นะคะ ไทย กัมพูชา เวียดนาม เรามาร่วมมือการขนส่งทางทะเล เป็นลำดับแรกดีไหม เพราะว่าเรามีการเชื่อมโยงกันในเชิงประวัติศาสตร์หรือพัฒนาการมานานแล้วประเทศไทยมีท่าเรือคลองใหญ่นะคะ ที่จังหวัดตราดที่จะเป็นจุดศูนย์กลางได้ แต่ว่าตัวศักยภาพของท่าเรือยังต้องการพัฒนาอีกเยอะนะคะ เพื่อเข้าสู่ระดับสากล ส่วนกัมพูชาก็จะมีท่าเรือสีหนุวิลกับท่าเรือเอกชนในจังหวัดใกล้เคียง และที่เวียดนามมีท่าเรือฟูกัวถ้า3ท่าเรือนี้เชื่อมโยงกันได้ ไม่ว่าจะเป็นการค้าการท่องเที่ยว คิดว่าจะเป็นจุดเด่น ที่สำคัญในภูมิภาคอาเซียน
มุกเข้าใจถูกไหมคะอาจารย์ว่าคือจริงๆแต่ละประเทศคือมีท่าเรือของตัวเองอยู่แล้วแต่เพียงแค่ว่าณวันนี้เราอาจจะไปมาหาสู่กันหรือว่าใช้ประสิทธิภาพในการค้าขายระหว่างกันที่มันไม่มากพอแต่ถ้าเกิดว่ามีอันเนี้ยมันจะยิ่งเพิ่มความเข้มข้นขึ้นไปอีก
ถูกต้องเลยค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของกฎหมายเกี่ยวกับการเดินเรือระหว่างประเทศ ซึ่งมันมีทั้งการเดินเรือของตัวท่องเที่ยว เดินเรือท่องเที่ยวนะคะ เช่นเรือยอชต์หรือว่าเรือครูซลำใหญ่ๆ ที่เราอาจจะเคยเห็นที่เข้ามาจอดที่สีหนุวิล
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของการขนส่งสินค้าค่ะ ระหว่างประเทศ เพราะว่าจะทำให้ประเทศอื่นๆนอกอาเซียนนะคะ หรือในอาเซียนด้วยกันเนี่ยสามารถใช้ท่าเรือตัวนี้ให้เกิดประโยชน์ด้วย
อาจารย์ขามองว่าตัว CVTEC เนี่ยมันจะเข้ามาช่วยต่อยอดหรือว่าสร้างประโยชน์เสริมศักยภาพให้กับ EEC ยังไงบ้างคะ
จากการที่ EEC เนี่ยนะคะถือว่าเหมือนแบบเป็นไข่แดงที่สำคัญมาก อาจจะเป็นไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยในระดับอาเซียน ถ้า EEC เป็นไปตามแผนที่ทำไว้นะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการมีการพัฒนาพื้นฐานเด่นที่สุดก็คือ 5G ถ้าจะเชื่อมโยง CVTEC เนี่ยก็อาจจะเรียกว่าเป็นตัวเสริม ทำให้ EEC เนี่ยมีความน่าสนใจนะคะ แล้วก็ทำให้มองเห็นการเชื่อมโยงของ 3 ประเทศมากขึ้น และรวมทั้งทางอาเซียนทางด้านของทางเมียนมานะคะ หรืออาจจะเป็นทางจีนตอนเหนือยูนานเข้าไปด้วย ถามว่าประโยชน์หรือจะทำให้ EEC เนี่ยมีเสน่ห์เพิ่มขึ้นไหม EEC อาจจะบอกว่าเขามีเสน่ห์ของเขาอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าทาง CVTEC เองเนี่ยคงจะช่วยในด้านของการเชื่อมโยงนะคะ การคมนาคมโลจิสติกส์แน่นอนละ ถ้าเกิดมีรถไฟความเร็วสูงจาก EEC เนี่ยไม่ได้จบเฉพาะตรงที่โครงการนั้น แต่เชื่อมโยงมาถึงจังหวัดตราด นะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดการท่องเที่ยว คนที่ทำงานใน EEC ต้องยอมรับว่าอาจจะเป็นกลุ่มคนที่เป็น expat นะคะ ก็คือชาวต่างชาติที่เข้ามา เขาคงต้องการการพักผ่อน เพราะฉะนั้นตัว 3-4 จังหวัดของเราเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นตัวที่ทำให้ expat ได้เข้ามาพักผ่อน แล้วก็ ท่องเที่ยว การท่องเที่ยวตัวนี้ก็อาจจะเป็นการกระจายรายได้นะคะ ให้กับคนในชุมชน แล้วก็อาจจะเดินทางเลยไปถึงประเทศเพื่อนบ้านได้ด้วย เพราะฉะนั้นโครงการ CVTEC เนี่ยเราไม่ได้มองประโยชน์เฉพาะประเทศไทยนะคะ ไม่ใช่มองเฉพาะ 4 จังหวัด แต่เรามองว่าจะเป็นการขยายเศรษฐกิจการท่องเที่ยว แล้วก็สร้างรายได้ให้กับชุมชนในกลุ่มประเทศเพื่อนบ้านทั้งหมดด้วย คือต้องไปด้วยกันพร้อมๆกันนะคะ
เห็นโอกาสที่มันรออยู่แล้วนะคะ ทีนี้ในมุมมองของอาจารย์เนี่ยจะเป็นผู้ประกอบการหรือว่าจะเป็นคนในพื้นที่ในชุมชนเนี่ย ในช่วงนี้ควรจะปรับตัวยังไงดีคะ
ตอนนี้ต้องพูดไปสถานการณ์ช่วงนี้นะคะ ทางชุมชนก็คงได้เรียนรู้บทเรียนนะคะ ในช่วงปีที่ผ่านมาว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามองเรื่องการท่องเที่ยวอย่างเดียว เราก็มองว่ามันเป็นรายได้หลักรายได้ที่แรงมาแรงแล้วก็เห็นผลเนี่ย แต่ถ้าเกิดมันพ่วงด้วยโรคระบาดนะคะ หรือเรื่องการสาธารณสุข หรือการไม่เข้มงวดต่างๆเนี่ย มันเป็นความท้าทายนะคะ เพราะฉะนั้น ประชาชนหรือชุมชนต้องเข้มแข็ง คำว่าเข้มแข็งก็คืออาจจะต้องมีระเบียบวินัย แล้วก็มีการคัดสรรพื้นที่นะคะ ว่าพื้นที่ใดเนี่ยควรเราจะให้ความสำคัญในเชิงของ การสร้างสุขอนามัย หรือการ ลดทอนความกังวลของคนในชุมชนและพื้นที่ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเรียกว่าอาจจะต้องมีการจัดผัง เหมือน flow chart หรืออะไรใหม่ในกลุ่มพื้นที่ทั้งหมดนะคะ โดยไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยกับแต่ว่าประเทศเพื่อนบ้านที่อยู่ในแนวตะเข็บชายแดนด้วย
จะเห็นได้ว่า CVTEC นับเป็นอีกหนึ่งกลไกสำคัญที่จะพัฒนาพื้นที่ 10 จังหวัดใน 3 ประเทศ ทำให้เกิดการพัฒนาร่วมกัน ทั้งในด้านโลจิสติกส์ ทำให้เกิดการเชื่อมโยงการขนส่งชายแดน เชื่อมโยงการขนส่งทางอากาศ และผลักดันการเดินเรือชายฝั่ง ส่วนด้านการค้าก็นับว่าอำนวยความสะดวกให้แก่การค้าชายแดน และส่งเสริมการส่งออกสินค้าของแต่ละประเทศ จะทำให้การค้าชายแดนไปกัมพูชาเพิ่มขึ้นกว่าเท่าตัวเลยล่ะค่ะ และยังจะเพิ่มการค้าและการท่องเที่ยวผ่านแดนไปยังเวียดนามได้ด้วย ในขณะที่ด้านการลงทุนก็จะช่วยส่งเสริมการลงทุนระหว่างกัน และส่งเสริมอุตสาหกรรมเป้าหมาย ขณะที่ภาคการท่องเที่ยวและการบริการ จะทำให้เรานั้นสามารถเปลี่ยนรูปแบบธุรกิจภาคบริการแบบดั้งเดิม เป็น High Value Service ยกระดับธุรกิจบริการที่มีศักยภาพ มาสู่ธุรกิจที่มีมูลค่าสูงขึ้น และหากจะถามถึงประโยชน์สำหรับคนในพื้นที่ EEC แล้ว ถ้ามองในแง่การเกษตร จังหวัดระยอง จันทบุรี และตราด นับเป็นสวนผลไม้ที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยค่ะ ซึ่งตลาดส่งออกหลักก็คือจีน การขนส่งเส้นทางบกจากไทยไปลาวเข้าเวียดนาม แล้วส่งต่อไปที่จีนต้องใช้เวลานานประมาณ 8-10 วัน ส่วนผลไม้เองก็มีช่วงเวลาการเก็บได้ไม่นานนัก แต่หากส่งจากไทยโดยออกจากท่าเรือจังหวัดตราดไปถึงทางตอนใต้ของจีน จะใช้เวลาเพียง 2-3 วันเท่านั้นค่ะ นับเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพให้กับการส่งออกผลไม้ของไทยได้ สำหรับธุรกิจอื่นๆ ก็นับว่ามีโอกาสอีกมาก ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจให้บริการทางการแพทย์ เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวและผู้มีรายได้สูง จากกัมพูชาและเวียดนาม รวมถึงธุรกิจขนส่งและโลจิสติกส์ รวมถึงไมซ์อีกด้วย ซึ่งทาง EEC เองจะนำยุทธศาสตร์ CVTEC เข้ามาต่อยอดกับแผนของ EEC เพื่อกระจายผลประโยชน์ให้กับพื้นที่ต่อไปด้วยค่ะ ช่วงนี้เราไปติดตามรายงานพิเศษชุดรถไฟความเร็วสูง เชื่อมเศรษฐกิจไทย เศรษฐกิจโลกกันค่ะ
ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาประเทศไทยมีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน การขนส่งระบบรางมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งการพัฒนารถไฟทางคู่ รถไฟฟ้าหลายเส้นทางครอบคลุมในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล รวมทั้งมีแผนจะพัฒนารถไฟฟ้าอีกหลายเส้นในหัวเมืองหลักทั่วทุกภาค ทั้งยังมีแผนพัฒนารถไฟความเร็วสูงในเส้นทางต่างๆทั่วประเทศอีกด้วย จากสถิติล่าสุดการพัฒนาระบบรางของไทยเทียบกับชาติอื่นๆในอาเซียนพบว่าประเทศไทยมีการพัฒนาระบบรางในอันดับต้นๆของภูมิภาค โดยข้อมูลการเดินรถไฟในอาเซียน ประเทศไทยอยู่ในอันดับ 3 มีเส้นทางรถไฟอยู่ที่ 4,507 กิโลเมตร รองจากอันดับ 2 คือเมียนมา 5,403 กิโลเมตร และอันดับ 1 ประเทศอินโดนีเซีย มีเส้นทางรถไฟมากสุดถึง 6,155 กิโลเมตร อย่างไรก็ตามหากพิจารณาการพัฒนาระบบรางประเภทรถไฟความเร็วสูงในอาเซียนแล้ว ถือว่าประเทศไทยมีการพัฒนาเป็นอันดับที่ 1 เพราะมีการพัฒนาโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม 3 สนามบิน ที่มีมูลค่ามากกว่า 200,000 ล้านบาท ซึ่งมีการเซ็นสัญญาร่วมทุนกับบริษัทรถไฟความเร็วสูงสายตะวันออกเชื่อม 3 สนามบิน เพื่อลงทุนโครงการ และมีความคืบหน้าการดำเนินการอย่างต่อเนื่อง โดยมีเป้าหมายเพื่อให้สามารถบริการรถไฟความเร็วสูงเป็นสายแรกของประเทศ และมีระยะ 2 ที่วิ่งต่อเชื่อมไปยังระยอง ขณะเดียวกันก็ยังพัฒนาโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีน เส้นทางกรุงเทพหนองคาย รวมถึงมีแผนดำเนินการรถไฟความเร็วสูงในพื้นที่ภาคเหนือ เส้นทางกรุงเทพเชียงใหม่ และพื้นที่ภาคใต้เส้นทางกรุงเทพประดังเบซา รวม 4 เส้นทางระยะทาง 2,506 กิโลเมตร สำหรับการพัฒนารถไฟความเร็วสูงในอาเซียนรองจากประเทศไทยคือประเทศเวียดนาม ที่มีเส้นทางรถไฟความเร็วสูงโฮจิมินห์ฮานอย ระยะทาง 1,137 กิโลเมตร ตามมาด้วยรถไฟความเร็วสูงในประเทศอินโดนีเซีย เส้นทางจาการ์ตาบันดุงระยะทาง 112 กิโลเมตร ซึ่งตามแผนจะแล้วเสร็จในปีนี้ และคาดว่าจะเป็นเส้นแรกในอาเซียนที่เปิดให้บริการ ส่วนเส้นทางรถไฟความเร็วสูงที่เชื่อมต่อระหว่างประเทศมาเลเซียกับสิงคโปร์ เส้นทางกัวลาลัมเปอร์สิงคโปร์ระยะทาง 335 กิโลเมตร มีการประกาศยกเลิกอย่างเป็นทางการเมื่อปลายปี 2563 ที่ผ่านมา
ซึ่งทั่วโลก ก็ใช้ High Speed Train นี่แหละในการเชื่อม จากเมืองหนึ่งไปยังอีกเมืองหนึ่งโดยย่นระยะเวลาแต่ขนผู้โดยสารไปได้คราวละมากๆทำให้ชีวิตของการเคลื่อนย้ายของไม่ว่าจะคนหรือสิ่งของเนี่ยมันทำได้ง่ายขึ้นรวดเร็วขึ้นสะดวกขึ้น นะครับ ทำให้ ระบบขนส่งทางรางมันถึงเป็นโดยเฉพาะรถไฟความเร็วสูงมันถึงเป็นเครื่องมือสำคัญ ที่ในประเทศจีนเขาเลือกในยุโรปเลือกมานานแล้วในญี่ปุ่นเลือกใช้เป็นระบบหลัก หรือประเทศที่พัฒนาแล้วส่วนใหญ่ก็จะมองรถไฟความเร็วสูงเนี่ยเป็นระบบขนส่งที่เป็น backbone ของประเทศที่ใช้ขนส่งผู้โดยสาร
จะเห็นได้ว่าเกือบทุกประเทศในอาเซียนมีการวางแผนพัฒนาระบบราง และยกระดับศักยภาพระบบรางด้วยการใช้เทคโนโลยีรถไฟความเร็วสูง แต่ประเทศที่มีความเป็นไปได้และความชัดเจน ในแผนการดำเนินโครงการในปัจจุบันนั้น ประเทศไทยถือว่ามีความพร้อมมากที่สุด เพราะมีเป้าหมายที่ชัดเจน จากแผนพัฒนามาตรฐานระบบรางปี 2570 ประเทศไทยจะเป็นศูนย์กลางด้านคมนาคมขนส่งและโลจิสติกส์ของภูมิภาคอาเซียนสร้างโอกาสใหม่ทางการค้า การลงทุน และการท่องเที่ยว รวมทั้งสนับสนุนการขยายตัวของเมือง พื้นที่เศรษฐกิจโดยรอบเส้นทาง โดยมีเป้าหมายเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ ให้เทียบเท่าระดับสากล
และคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการ EEC Focus ได้ใหม่ทุกวันศุกร์ 10 โมงครึ่งเจอกันเช่นเคยนะคะ รู้อย่างเข้าใจ ฟังแล้วเข้าถึง สู่ไทยแลนด์ 4.0 ไปกับ EEC Focus วันนี้หมดเวลาแล้วมุกลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง 16 ค่ะ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ เรายังมีวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกเพียบเลยละค่ะ และถ้าไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ อย่าลืมติดตามที่ Facebook TNN Live หรือว่าติดตามช่องทางอื่น ๆ ได้ง่ายเพียงแค่กดลิงก์ใต้วิดีโอนี้ค่ะ